สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ON Semi กันครับ เอ่อ ถือเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามาก ๆ ในวงการเซมิคอนดักเตอร์เลย โดยเฉพาะในตลาดที่แบบกำลังร้อนแรงสุด ๆ อย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี พลังงานอัจฉริยะ แล้วก็พวกเทคโนโลยี Sensing นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลมาพอสมควรเลยค่ะ จะมาดูกันว่าเทคโนโลยีของ ON Semi เนี่ยเอ่อมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วสถานะในตลาดตอนนี้เป็นยังไง กลยุทธ์เขาคืออะไร แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสหรือมีความท้าทายอะไรรออยู่บ้างค่ะ
ครับผม เพื่อให้เข้าใจว่าทำไม ON Semi ถึงสำคัญในอุตสาหกรรมนี้เนอะเริ่มตรงเทคโนโลยีเลยดีกว่าครับ อะไรที่ทำให้ ON Semi แบบว้าวครับ
อืม จุดที่เด่นมาก ๆ แล้วก็พูดถึงกันเยอะตอนนี้ก็คือ Silicon Carbide ค่ะ หรือ SiC
SiC นะครับ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเทียบกับซิลิคอนแบบเดิม ๆ คือมันดีกว่าหลายด้านเลย ทนแรงดันไฟฟ้าได้สูงกว่าเยอะ สูญเสียพลังงานน้อยลง สวิตช์เปิดปิดเร็วกว่า แล้วก็ทนร้อนดีกว่าค่ะ
อือหือ
คุณสมบัติพวกนี้คือมันใช่เลยสำหรับ อี วี ค่ะ ทั้งตัวอินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟหรือที่ชาร์จในรถ โอ บี ซี หรือแม้แต่ Solar Inverter ก็ใช้ค่ะ มีวิศวกรเขาเคยบอกว่า SiC ดีกว่าซิลิคอน สิบ เท่าสำหรับงานแรงดันสูงเลยนะคะ
โหสิบเท่า นี่คือแบบเหตุผลหลักที่ทำให้ อี วี วิ่งไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเพิ่มประสิทธิภาพได้ชัดเจนมาก อีกเทคโนโลยีที่ ON Semi เขาเป็นผู้นำเลยนะคะ คือ Image Sensor แบบ CMOS ค่ะ
อ๋อ พวกเซ็นเซอร์ภาพ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นดวงตาให้ระบบ ADAS ในรถยนต์ กล้องต่างๆ หุ่นยนต์ พวกนี้ใช้หมดเลย จุดเด่นเขาก็มีเอ่อ Global Shutter ค่ะ ทำให้จับภาพเร็วๆ ได้ชัดไม่เบลอ
อืม
มี HDR ที่แบบจัดการแสงจ้ากับแสงมืดในภาพเดียวกันได้ดีเยี่ยม แล้วก็มี NIR Enhancement ช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ มีคนเคยเปรียบเทียบว่าเซนเซอร์ CMOS ที่มี จี เอส plus HDR ช่วยให้ AI มองเห็นชัดเจนขึ้นในระบบขับขี่อัตโนมัตินะคะ
โหเหมือน ON Semi กำลังสร้างทั้งเอ่อพลังแล้วก็สายตาให้เทคโนโลยีอนาคตเลยนะครับเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ยังมีค่ะ กลุ่มพวก Power ไอ ซี หรือ PMICs ที่จัดการพลังงานในอุปกรณ์เล็กๆ อย่าง ไอ โอ ที มือถือ หรือในรถยนต์ก็มีค่ะ พวกนี้จะเน้นประสิทธิภาพสูง ๆ แบบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินไฟน้อยมากๆ ตอนไม่ได้ใช้งาน แล้วก็มีชิปเกรดยานยนต์อื่น ๆ อีกค่ะ พวก IGBTs MOSFETs พวกนี้ต้องผ่านมาตรฐานโหด ๆ เลยอย่าง อี อี ซี คิว หนึ่งร้อย
ครับที่ทดสอบความทนทาน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ISO สองหกสองหกสอง เรื่องความปลอดภัย เอ่อ แล้วก็มีทำพวก ASICs หรือ Custom SoCs ด้วยนะคะ คือออกแบบชิปเฉพาะทาง รวมหลายๆอย่างไว้ในตัวเดียวเลย
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างคือเขาผลิตเองได้เยอะค่ะ เป็น vertical integration โดยเฉพาะ Silicon Carbide อันนี้ช่วยคุมคุณภาพ ลดต้นทุนได้พอสมควรเลยประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีแพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่าง Trail ที่ใช้เทคโนโลยี หกสิบห้า นาโนเมตร บี ซี ดี ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเด่นทั้ง Power ทั้ง Sensing แล้วยังผลิตเองได้อีก แบบนี้ถือว่าแข็งแกร่งมาก แล้วถ้ามองภาพรวมธุรกิจล่ะครับ ตัวเลขต่างๆ เป็นยังไงบ้าง
สถานะตอนนี้ OnSemi เป็นผู้ผลิตชิปพลังงานอันดับ สอง ของโลกค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งตลาดเซ็นเซอร์ภาพสำหรับรถยนต์เลย
เบอร์หนึ่งเลยล่ะครับ
ค่ะ ส่วนตัวเลขปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญนิด ๆ ค่ะ ลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นไปตามภาวะอุตสาหกรรมโดยรวมนะคะที่ชะลอตัวลง
ครับผม
แต่แต่ที่น่าสนใจคือกำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยยังดีมากอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยค่ะ แล้วก็กระแสเงินสดอิสระหรือ เอฟ ซี เอฟ สูงถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญ เพิ่มขึ้น สาม เท่าจากปีก่อนหน้าเลยนะคะ
โห เพิ่ม สาม เท่า เอฟ ซี เอฟ แข็งแกร่งมาก แม้รายได้จะลงตามตลาดเนาะ แล้วก็เห็นว่ามีการซื้อหุ้นคืนด้วย
ใช่ค่ะ มีการซื้อหุ้นคืนต่อเนื่อง อย่าง คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ซื้อไป สามร้อย ล้านเหรียญ แล้วก็มีแผนจะใช้ เอฟ ซี เอฟ ทั้งหมดของปีนี้ซื้อหุ้นคืนด้วยค่ะ
อืม แต่เห็นว่าตอนประกาศผล คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ถึงจะดีกว่าคาดแต่ราคาหุ้นกลับลงไปก่อน แล้วค่อยฟื้นอันนี้เพราะอะไรครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ตอนนั้นตลาดอาจจะกังวลเรื่องแนวโน้มรายได้กลุ่มยานยนต์ที่ลดลงนิดหน่อยเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็เรื่องลูกค้ายังปรับลดสต็อกกันอยู่อะค่ะ แต่หลังจากนั้นหุ้นก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้ค่ะ ล่าสุด ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็บวกอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ
ครับ ถ้าให้ลองวิเคราะห์ SWOT หรือจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสความเสี่ยงของ ON Semi ตอนนี้ล่ะครับ
จุดแข็ง strengths ก็ชัดเจนนะคะ คือความเป็นผู้นำตลาดทั้งเซ็นเซอร์ภาพรถยนต์ ชิปพลังงานมีเทคโนโลยีเด่นอย่าง SiC Sensing แล้วก็การเงินแข็งแกร่ง แถมยังอยู่ในเทรนด์ใหญ่ ๆ อย่าง EV Automation ด้วย
ครับผม
ส่วนจุดอ่อน weaknesses อาจจะเป็นการพึ่งพาตลาดรถยนต์กับอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็มีขึ้นมีลงตามเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องงบ อาร์ แอนด์ ดี ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบรายได้อาจจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนิดหน่อย
อือหือ
โอกาสนี่เยอะเลยค่ะ ตลาด SiC EV AI โตมหาศาล การขยายการผลิตแบบครบวงจรก็เป็นโอกาส ส่วนภัยคุกคามก็คือการแข่งขันที่รุนแรง โดยเฉพาะจากจีน ความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรืออาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมาแทนที่ได้ค่ะ
การแข่งขันนี้น่าสนใจครับ เทียบกับเจ้าใหญ่อื่น ๆ อย่าง Infineon Wolfspeed S T Micro เนี่ย onsemi ต่างหรือเด่นกว่าตรงไหนบ้างครับ
ถ้าเทียบกัน onsemi จะเด่นตรงที่มีครบทั้ง SiC และเซ็นเซอร์ภาพ แล้วก็ผลิตเองได้เยอะ ส่วน Infineon เขาจะแกร่งมากเรื่องโซลูชันครบวงจรสำหรับรถยนต์ Wolfspeed นี่คือเจ้าพ่อ SiC เลยค่ะ ทำเวเฟอร์เองด้วย ส่วน เอส ที Micro นี่ผลิตภัณฑ์หลากหลายมาก มีเมมชิที่เด่นๆ ด้วยค่ะ
แล้วส่วนแบ่งตลาดล่ะครับ
onsemi เป็นเบอร์หนึ่งเซ็นเซอร์ภาพรถยนต์ค่ะ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ส่วนชิปพลังงานนี่เป็นเบอร์ สอง ประมาณ แปด ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ในตลาด SiC ก็ติด top ห้า ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
การแข่งขันกับจีนล่ะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่หลายคนจับตา ข้อมูลที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือมาจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำใด
ค่ะ คือตอนนี้ onsemi ยังนำอยู่เรื่องเทคโนโลยีทั้ง SiC กล้องเรื่อง safety มาตรฐานต่างๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนเขาพัฒนาเร็วมาก โดยเฉพาะ SiC เนี่ยอีกสัก ห้าถึงสิบ ปี มีโอกาสเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวได้เลยค่ะ ถ้าเขา breakthrough เทคโนโลยีได้สำเร็จนะคะ การแข่งขันด้านราคาก็จะแรงขึ้นแน่นอน
ครับ มองไปข้างหน้าอีกหน่อยสัก สามถึงห้า ปี วิสัยทัศน์ผู้บริหารเขามองยังไง แล้วอะไรจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตครับ
ซี อี โอ คุณฮัสเนเอลคิวรีเนี่ยวิสัยทัศน์เขาชัดเจนค่ะ คือจะเน้นธุรกิจที่กำไรสูงๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ส่วนตัวขับเคลื่อนหลักๆ ว่าหนีไม่พ้น อี วี ที่จะเร่งตัวขึ้นอีกในระยะยาว ความต้องการชิปสำหรับ Data Center ที่ใช้ เอ ไอ เยอะๆ แล้วก็พวกระบบอัตโนมัติในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
มี breakthrough หรือนวัตกรรมอะไรที่เราน่าจะจับตาเป็นพิเศษไหมครับ จาก ON Semi
ที่น่าติดตามก็คือเขาจะลดต้นทุนซิลิคอนได้อีกแค่ไหนนะคะ การเปิดตัวเซ็นเซอร์ภาพหรือ Vision เอ ไอ ใหม่ๆ ที่มันว้าวกว่าเดิม การไปดีลกับค่ายรถใหญ่ ๆ ได้เพิ่ม หรือการขยายโรงงานการผลิตโดยเฉพาะในอเมริกาหรือยุโรป เพื่อลดความเสี่ยงเรื่อง supply chain ค่ะ
ครับผม สุดท้ายแล้วครับมีอีเวนต์อะไรใกล้ ๆ นี้ไหมครับที่เราควรรู้
มีค่ะ onsemi เขาจะประกาศผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก ได้เห็นภาพ onsemi ชัดขึ้นเยอะเลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีที่แบบเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ นะครับ ในยุคนี้ทั้ง อี วี ทั้ง เอ ไอ แล้วก็สถานะในตลาดทิศทางข้างหน้า
ยินดีค่ะ ก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันต่อนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยการแข่งขันระหว่างเอ่อผู้นำด้านเทคโนโลยีล้ำๆแบบ onsemi กับความสามารถในการผลิตเยอะๆ ราคาเข้าถึงง่าย ที่อาจจะมาจากคู่แข่ง อย่างเช่นจากจีนเนี่ย มันจะกำหนดทิศทางของเทคโนโลยีสำคัญสำคัญอย่าง อี วี กับ เอ ไอ ต่อไปได้ยังไงบ้างค่ะ